สวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องวัดพระญาติการามบารมีหลวงพ่อกันทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเหรียญชาตรีปีพศสองห้าศูนย์เจ็ดกันหน่อยนะฮะเหรียญหลวงพ่อกลั่นชาตรีนะฮะ ปีสองห้าศูนย์เจ็ดเป็นพิมพ์เสมานะครับเหรียญนี้กระไหลทองเดิมนะครับ สวยเชียว นะเป็นบล็อกบล็อกปากจมูกปืดอ่ามันมันจริงๆแล้วบางคนไปเจอเหรียญเนี่ย นะดูดูนะ จะเจอเหรียญลักษณะสภาพนี้ อ่ามันเป็นจากบล็อกนะครับมันเป็นเกิดจากบล็อกที่เสียหายจากการปั๊มเหรียญไปเรื่อยๆอย่าลืมว่าเทคโนโลยีสมัยก่อนโลหะมัน อ่าน่าจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนสมัยนี้นะครับบล็อกที่ปั๊มเหรียญนะฮะมันก็เลยเสียหายง่ายนะครับเหรียญนี้จะเป็นกระไหลทองเดิมนะครับ นะกระไหลทองเดิมดูยังไงนะครับนะดูอย่างนี้นะครับ อ่าเหรียญ การเข้ากระไหลสมัยก่อนเนี่ยจะไม่เหมือนสมัยนี้สมัยนี้จะเป็นการใช้ไฟฟ้านะครับขั้วบวกขั้วลบแต่สมัยก่อนจะใช้ประหลอดในการเข้าทองนะครับบางทีเราเจอ ซอกซอก ซอกซอกเหรียญเนี่ยเราจะเห็นเหมือนเหมือนเป็นแผ่นทองลอกขึ้นมาเนี่ยอันนี้มันเป็นทองร้อยนะครับเป็นแผ่นทองเปลวนะ เขาจะใช้วิธี ในการละลายทองโดยการใช้แผ่นทองเปลวเนี่ย ลงไปอยู่ในประหลอดนะครับเพราะประหลอดมันกินทองนะครับ อ่าพอละลายได้ได้ตามสัดส่วนที่ต้องการแล้ว ก็นำเหรียญเนี่ย ลงไปชุบในประหลอดนะครับแล้วก็ใช้ไฟ นะผมเข้าใจถูกไหมว่าว่าใช้ เอาเหรียญไปชุบในประหลอด นะหรือทำยังไงวิธีอะไรก็ได้ให้ประหลอดมาเกาะที่เหรียญเนี่ยในกรรมวิธีในการทำของสมัยก่อนเนี่ย แล้วก็จากนั้นก็จะใช้ไฟนะฮะ จะใช้ไฟเนี่ยเป่าไล่ให้ประหลอดมันออกก็จะเหลือแต่ทองร้อยที่ติดอยู่กับเนื้อโลหะนะครับ นะ นะ แหมอยากให้สีมันสดๆอย่างเหรียญนี้มันเหรียญทองสวยนะสดมากนะฮะ เห็นไหมฮะ เหรียญจริงๆเนี่ยสวยมากนะเหรียญนี้นะกระไหลทองเก่าๆเนี่ยมันสวยจริงๆนะมันเป็นสีทองคำจริงๆนะเพราะว่าเขาใช้ทองคำร้อยเนี่ยในการทำเป็นกระไหลนะฮะแต่สมัยนี้ก็จะใช้เป็นเคมี นะครับจะใช้เป็นเคมีนะในการเข้ากระไหลนะ เหรียญนี้ถือว่าสวยนะสวยมากเลยนะครับนะผิวเดิมๆนะเห็นไหมฮะ นี่เห็นไหม ผิวเดิมๆแบบนี้นะหายากนะผมบอกเลย เห็นนะอ่าเนี่ยมันเห็นไหมบางทีเราไปเจอ มันคล้ายๆเป็นเป็นแผ่นทองลอกๆออกมาเนี่ยนะอย่างนี้กระไหลเก่านะเนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ เดิมๆแบบนี้นะเนี่ยตามซอกๆนี่ อ่านี่ครับ ผิวอย่างนี้หายากนะ กระไหลทองจ๋าๆอย่างนี้หายากมาก นะครับณปัจจุบันนี้นะ นะครับ คลิปนี้หวังว่าทุกท่านน่าจะได้ความรู้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะ สวัสดีครับ